วันนี้เราจะไปไหนคะ
ไปขึ้นภูเขาค่ะเรามีเตรียมออกซิเจนเรียบร้อยค่ะดูค่ะ
เราไปจิวจ่ายโกวใช่ไหมคะ ไฮไลท์เลย
เรามีถุงเงินแล้วก็มาแล้วก็ทำผมทรงใหม่นะคะ แม่ทำให้แม่แบบเจ๋งมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าแดพวกเรามาอยู่ที่จิวจ้ายโกวแล้วนะคะ เขาเรียกทะเลสาบกระจกเพราะว่า นี่สะท้อนกระจกสวยมากเลย
ใส่ด้วยค่ะ
ค่ะ อยู่ที่จิวจ้ายโกวนะคะ ทะเลสาบกระจกข้างหลังแบบ คือมันสะท้อนจริงๆ สะท้อนยันเหม่ง นี่มันเป็นมาจากแร่ธรรมชาติ แล้วก็เป็นมาจากน้ำ อันนี้ 5 องศาค่ะ บรรยากาศดีมากแบบรู้สึกผิวดีเลยมาอยู่จีน อากาศดีจริงๆ วันนี้ไม่เจอฝนด้วยโชคดีมากเชลินบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ 3,000 กิโลเมตรจากประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
มาจากคุณ
Fit check fit check ฮิเท